ความรักของคุณคนนี้ชัดมากนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือไพ่ The Lovers ค่ะ ไพ่คู่รักค่ะ บอกว่าความผูกพันระหว่างคุณสองคนยังเชื่อมกันอยู่ลึกมากนะคะ ถึงจะเงียบแต่ใจเขายังผูกกับคุณค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่สองถ้วยค่ะ นี่คือไพ่ของความรู้สึกตรงกัน เขาอยากคุย อยากเข้าหา แต่อาจรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุดค่ะ วันนี้พลังงานเขาคิดถึงคุณแรงมากค่ะ ต่อไปไพ่ใบสุดท้ายนะคะก็คือไพ่ The Moon ไพ่พระจันทร์ค่ะ นี่คือความรู้สึกที่เขาไม่เคยพูด ความกลัว ความลังเล หรือเรื่องที่ยังไม่ชัดเจน แต่ลึกๆเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เดินต่อค่ะ ถ้าเข้ามาอยู่ในหัวคุณตอนฟังคลิปนี้ ให้พิมพ์คำว่าตรงมากนะคะ เพื่อเปิดพลังความรักของคุณค่ะ แล้วถ้าใครอยากให้เขากลับมาดูแลความสัมพันธ์นี้มากขึ้น อาจารย์มีเครื่องรางเฉพาะบุคคลออกแบบตามวันเกิดและพลังงานของคุณนะคะ แล้วก็มีพิธีเทียนคู่รักค่ะ เพื่อเรียกเขากลับมาเร็วๆนะคะ กระซิบคำว่ารักกลับมา เพื่อให้อาจารย์แนะนำให้นะคะ